สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้ครูก้อยทำน้ำผักผลไม้ปั่นนะคะกิจวัตรประจำวันเป็นแบบสกัดเย็นค่ะนี่มาแล้ว เสร็จไปแล้ว1โถ ใหญ่ๆอย่างนี้น่าดื่มมากเลยนะคะสีแดงๆนี่จริงๆแล้วมีทั้งทับทิมมีทั้งแครอทนะคะแต่ว่าตัวที่ชูให้แดงจริงๆคือบีทรูทนะคะแล้วก็มะเขือเทศแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ยังคั้นไม่หมดเดี๋ยวมาคั้นต่อนะคะเดี๋ยวมาคั้นต่อกันเดี๋ยวเปิดเครื่องเลยครูก็จะใส่เสาวรสด้วยนะคะเพิ่มวิตามินซี
เดี๋ยวเล่นดีกว่าเดี๋ยวเล่น
นี่ครูก็จะใส่ประมาณ 2-3 ผลค่ะแล้วแต่ว่าเราทำดื่มกันกี่คนอันนี้คือสำหรับ3ท่านนะคะครูก้อยพี่เจมส์แล้วก็คุณแม่ครูก้อยนะคะ โอเคแล้วก็มีฝรั่ง ที่มันแก่ๆนะคะฝาดๆนะคะแม่มันจะมีวิตามินซีสูงแล้วก็อันนี้คือแอปเปิลเขียว แอปเปิลแดงพวกนี้ให้ไบโอฟลาโวนอยด์สูงนะคะแล้วก็มะเขือเทศ นะคะ มะเขือเทศนี่ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะไลโคปีนสูง สามีก็บำรุงสเปิร์มด้วยนี่ใส่ไป โอเค บีทรูทแครอทขาดไม่ได้ แอปเปิลเขียวพวกนี้นะคะทับทิมด้วยนะ1หัวทับทิมใส่ไปแล้วตอนแรก โอเคเรียบร้อยขึ้นช่ายฝรั่งครูก้อยจะใส่ด้วยเพราะว่ามันช่วยลดการอักเสบนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะแก้ไขการปวดประจำเดือนแต่ผู้ชายเนี่ยมันเป็นตัวลดสเปิร์มนะเพราะฉะนั้นห้ามผู้ชายกินนะเพราะฉะนั้นเราจะคั้นน้ำกันให้เสร็จแล้วเราจะใส่หลังสุดโอเคไหมเราจะแยกของสามีเอาไว้เลยเรียบร้อยทำ เสร็จประมาณนี้นะคะอันนี้ของสามีเห็นไหมคะ มีตัว J แสดงว่าไม่มี celery นะคะแต่เดี๋ยวอันนี้ครูก้อยจะใส่ celery ลงไป ใส่ celery แล้ว โอเคอันนี้มี celery แล้วอันนี้ของเรา โอเคเรียบร้อยอันนี้ นะ จะบรรจุใส่ขวดนะคะใส่ขวดแล้วแล้วก็แช่ตู้เย็น ครูก้อยจะดื่มวันต่อวันนะดื่มเช้าขวดหนึ่งแล้วก็เย็นขวดหนึ่งสามีก็ชอบมาก นี่นะคะ ของครูก้อยเขียนตัวเค มี celery อันนี้ โอเค อันนี้ ของสามีตัว J ไม่มี celery โอเค ของครูก้อยต่อ ใส่อีกนี่ โอเคก้อยโอเค
ได้
โอเคถ้าอย่างนั้นขอดื่มเลยนะคะ1แก้ว นี่แต่ครูก้อยอัดผงก่อนค่ะแม่นี่เลย
ไม่กิน
ติดบ้านนะคะเพียวเรสแล้วก็เพียวกรีนเพียวกรีนมันคือผงผักสีเขียว alfalfa wheatgrass spirulina แล้วก็มะรุมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของดีท็อกระบบเลือดนะคะแล้วก็ปรับสมดุลวงจรการตกไข่ป้องกันภาวะรังไข่เสื่อมนะคะนี่เลยเลือดสะอาดนะคะส่วนตัวนี้นะคะเพียวเรสก็คือพืชผักสีแดงให้สาร antioxidant สูงนะคะบำรุงเลือดโฟลิกสูงมีธาตุเหล็กสูงนะคะบำรุงไข่ไข่สวยแล้วก็สเปิร์มแน่นด้วยเพราะว่าไลโคปีนช่วยในเรื่องของสเปิร์มด้วยนะสามีก็ต้องกินด้วยจริงๆแล้วกินทั้งเพียวเรสเพียวกรีนเลยค่ะสามีกินเหมือนเราเลย นะคะแต่เน้นก็ไปเน้นเพียวเรสแต่ฝั่งผู้หญิงเราต้องกินทั้งเพียวเรสและเพียวกรีนเพราะว่า
อยากไปเล่นดีกว่า
เพียวกรีนจะสำคัญในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเนาะอ่ะมาเลย
อยากเล่นดีกว่า
ครูก้อยก็จะอัดเข้าไป นะคะ นี่
Let's go, let's go.
1ช้อนพูนๆนะคะสีแดง
Let's go.
ต่อไป สีเขียว อันนี้เปิดใหม่เลยเพิ่งหมดไปพอดีเพียวกรีน ตัวนี้ละค่ะเลือดสะอาดนะหลายๆคนที่ทานเป็นประจำจะรู้สึกว่าหน้าใส สิวหาย ตัวนี้แหละมันช่วยเลยนี่ค่ะครูก้อยก็จะใส่เข้าไป1ช้อน ก็จะทานเขียว2ช้อนแดง2ช้อนค่ะเพราะครูก้อยจะดื่มน้ำผักวันละ2เวลาเนาะ แล้วก็ เรียบร้อยค่ะ นี่เอง น้ำผักผลไม้คั้นสดของครูก้อย แล้วก็อัดผงเพียวเรสเพียวกรีนทุกวันแบบนี้ โอ้โห
น้องกิน
อันนี้คือเช้าๆนะคะท้องว่างนี่ดูดซึมวิตามินดีสุด
น้องกินได้น้องกิน น้องกินได้ น้องกินได้
หมดเกลี้ยง อันนี้ก็ ใส่ตู้เย็น ครูก้อยก็จะดื่มตอนเย็นอีก1ขวด ก่อนดื่มก็อัดผงลงไป แล้วก็เขย่าเขย่า ของสามีก็เดี๋ยวเขากลับมาก็ดื่ม1ขวด
ดูได้ ได้ดูได้